สวัสดีครับ เลขเด็ดหวยเณรน้อย 16 พฤศจิกายน 2564 แจกแนวทางเด็ดลุ้นโชค แนวทางหวยพารวยงวดนี้ 16 พฤศจิกายน 2564 ต้องหวยของเจ้าหนี้เท่านั้น หวยเณรน้อยให้โชคถูกหวย พารวยกันทั้งประเทศ หวยงวดนี้ 16 พฤศจิกายน 2564 สำนักหวยเณรน้อย ก็ให้เลขท้าย 2 ตัวเช่นเคย งวดนี้จะพารับโชค ถูกรางวัลไหม รอลุ้นไปด้วยกันงวดนี้ หวยเณรน้อย ให้เลขดังนี้ เลข 2 ตัวบน ล่าง 57 76 62 เลข 3 ตัว 057 576 ขอขอบคุณข่าวจากเลขสนุกครับ และเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ